สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มาแนะนำเซิร์ฟ GTA เวอร์ชันมือถือดีๆอีกแล้วครับสำหรับเซิร์ฟในคลิปนี้ก็คือเซิร์ฟ Joker City ครับสำหรับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับส่วนใครที่เล่น พี ซี ไปขอ whitelist ฟรีกับแอดมินที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะสร้างแก๊งนะครับมาหกคนรับฟรีบ้านแก๊งหนึ่งหลังเลยนะครับและในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำระบบกันนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับสำหรับเด็กใหม่นะครับอย่าลืมมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ารับตังค์ สองหมื่น ฟรีๆเลยนะครับมันจะไปอยู่ที่ธนาคารนะครับเราสามารถไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็สามารถเบิกออกมาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอาวุธกับรถนะครับมันจะสุ่มให้เราเลยนะครับและเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมได้ทั้งสนับมือแล้วก็รถมาด้วยนะครับได้สนับมือบวกสิบเลยนะครับแล้วก็ได้ บี เอฟ สี่ร้อย มาด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มรถให้นั่นเองนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับมีรถให้ขับเลยนะครับ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย แบบนี้นะพอเราขึ้นขับรถในเซิร์ฟนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีเข็มไมล์ตรงนี้ด้วยนะครับและในเซิร์ฟนี้นะครับตอนที่เราขึ้นรถนะครับก็จะมีเลขไมล์ขึ้นแบบนี้เลยนะนี่เลยนะครับนี่สำหรับคนที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เลยนะและอย่างที่บอกไปนะครับในตู้ เอ ที เอ็ม ของเรานะมีตังอยู่ สองหมื่น นะเดี๋ยวผมมากดให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับนี่เลยเห็นไหมมี สองหมื่น นะครับถ้าเราจะเบิกเงินนะครับกดไปที่อันที่สองนะครับอันนี้ฝากเบิกแล้วก็โอนนะครับนี่อันนี้เบิกนะเบิกอันที่สองแล้วก็เบิกมาเลยนะครับ สองหมื่น นะช่วงนี้ร้อนตังนะครับจังหวะนี้ถอนเลยปุ๊บก็ให้นี่เลยเราก็จะมีตังประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน นะบวกกับ หนึ่งพัน ตอนที่เราเกิดมานะครับและรถที่ผมได้จากการสุ่มเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นรถนี่เลยนี่เนี่ยอ่าไอ้ บี เอฟ สี่ร้อย นะนี่เลยที่ผมได้มานะครับส่วนคนอื่นนะไม่รู้ว่าจะได้รถอะไรนะครับนี่ก็แล้วแต่ดวงนะอันนี้ผมก็ได้ บี เอฟ สี่ร้อย มานะครับขับเท่ๆนะครับมีเข็มไม้ด้วยอันนี้ชอบมากนะและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำระบบนอนเตียงเลยแล้วกันนะครับนี่เลยนะก็จะมีจุดนอนเตียงอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมานอนเตียงได้นะครับและสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเรามานอนเตียงได้ตอนที่เลือด low ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนั่นเองนะครับถึงจะนอนได้เนาะอ่าโอเคครับตอนนี้เรานอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่าการนอนเตียงของเรานั้นครับจะเสียค่าพยาบาลห้าร้อยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดจอดรถของหมอนั่นเองนะครับนี่ในอนาคตนะครับส่วนใครที่อยากเป็นหมอลองติดต่อแอดมินดูนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับและสำหรับเซิร์ฟนี้เราสามารถอุ้มเพื่อนได้ด้วยนะครับถ้าจะอุ้มเพื่อนก็ง่ายๆนะครับพิมพ์ทับอุ้มนะครับนี่อุ้มแบบนี้เลยแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี เลขสี่นะครับ ไอ ดี เพื่อนของผมนะนี่เลยนะครับแล้วก็กด enter เลยพอเรากด enter แล้วนะครับเราก็จะอุ้มเพื่อนนั่นเองนะครับและเพื่อนต้องกดยอมรับด้วยนะครับแบบนี้นะเผื่อใครจะเอาไปทำ story นะครับและตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่นะครับก็จะมีเพื่อนของเราติดตามหลังมาแบบนี้แหละนะครับและเพื่อนของเรา สามารถที่จะร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าเปิดไมค์ขอความช่วยเหลือกับคนรอบนอกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบอุ้มของเซิร์ฟนี้นะ และสำหรับเซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากจะมีอาวุธนะครับ เราต้องมีชิ้นส่วนประกอบอาวุธด้วยนะครับ สามารถเปิดได้จาก จี พี เอส เลยนะครับ นี่กด Y นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ จี พี เอส แล้วก็เลือกไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับ มันจะเขียนว่าสถานที่ขายส่วนประกอบอาวุธนะครับ นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ดูได้จากแผนที่เลยนะครับ แถวท่าเรือนี่แหละนะครับ ถ้าเราจะซื้อนะครับ ก็วิ่งเข้าไปเลยนะ นี่เลย และมันก็จะมีข้อจำกัดด้วยนะครับ หนึ่งวันนะ จะมีขายแค่ สองร้อย เท่านั้นนะครับ นี่ตอนนี้มีคนซื้อไปแล้ว สิบ นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูก่อนนะ นี่ อันนี้ราคาต่อชิ้นนะครับ แค่ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นนะ ผมจะซื้อสัก เออ ร้อยหนึ่งไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย จะดีไหมเนี่ย ซื้อร้อยเลยแล้วกันนะ เอาไปตุนไว้ <laughs> อ่ะ ซื้อไปเลย อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ เก้าสิบ นั่นเองนะครับ เราก็จะเสียตังค์ไปนะครับ และถ้าใครมาซื้อแล้วมันไม่มีนะ เราสามารถติดต่อไปซื้อกับแอดมินได้นะครับ ในเซิร์ฟเนาะ ก็จะเจอแอดมินอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปจุดประกอบอาวุธเลยแล้วกันนะครับ จุด craft อาวุธเนาะ และตอนนี้เราก็มาจุด craft อาวุธแล้วนะครับ ก็อยู่ในท่าเรือเหมือนกันนี่แหละนะครับ จุด craft อาวุธก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีไม้เบสบอลคาตาน่าอะไรต่างๆนะครับ มีให้ craft หมดเลยนะครับ และนี่เลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมันต้องใช้ชิ้นส่วนประกอบอาวุธด้วยนะครับ แต่ใช้ไม่เยอะนะ แค่ ห้าสิบ หรือ แปดสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กกับไม้นะครับ ไม้นี่ก็คือท่อนซุงจากการตัดไม้นั่นแหละนะครับ ส่วนเหล็กนี่ก็คือแร่ที่เราได้มาจากการขุดเหมืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคราฟไม้เบสบอลดูแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บก็ให้ อ้าว การสร้างล้มเหลวนะครับ แหมแย่จังนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับ อาวุธต่างๆนะ มันมีเงื่อนไขด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราถืออาวุธอยู่ในมือนะครับ แล้วก็ไปต่อยนะ หรือว่าไปตี หรือว่าถ้าเราตายตอนที่เราถืออาวุธอยู่นะครับ อาวุธอันนั้นก็จะตกนะตอนที่เราถืออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ถือหรือว่าเก็บอยู่ในกระเป๋านะครับ และถ้าเราตายอาวุธชิ้นนั้นก็จะไม่ตกนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นระบบล้ำๆในเซิร์ฟนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และอย่างที่บอกไปครับในเซิร์ฟนี้มีเข็มไมล์ให้ดูด้วยนะครับ แบบนี้นะ มีเข็มไมล์แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ และเราสามารถที่จะปิดมันได้ด้วยนะครับ วิธีปิดก็ง่ายๆนะครับ speed do นะครับ พิมพ์แบบนี้เลย S P E E D O แล้วก็ Enter มันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดนะครับ เราก็พิมพ์แบบเดิมนะครับ speed do เช่นเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลย ฟึบ มันก็จะเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานซ่อมเสาไฟนั่นเองนะครับ ตอนที่เราจะมาซ่อมเสาไฟนะครับ เราก็มากดสมัครงานตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราสมัครงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะขึ้นรถส่วนตัวของเราไปทำงานได้เลยนะครับ แบบนี้เลย มันก็จะไปตามจุดนะครับ นี่ อันนี้เจ๋งมากนะ ตอนที่เราขับรถนะ ตอนที่เรามาถึงจุดซ่อมเสาไฟแล้วนะครับ เราอยากขับรถเข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวมันจะติดบั๊กนะครับ แอดมินบอกว่า ให้เรามาจอดใกล้ๆนะ อย่าเอารถเข้าไปจอดจุดสีแดงนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะ มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะเป็นการซ่อมเสาไฟแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ และในเซิร์ฟนี้ก็มีงานขุดบิตคอยน์ด้วยนะครับ เราสามารถมาขุดแล้วก็ไปขายได้เลยนะครับ แล้วก็รายได้ดีด้วยนะครับสำหรับงานนี้นะ แค่ยืนเฉยๆนะครับ ก็รับตังค์ได้แล้วนะครับ งานตลาดหุ้นก็มีนะครับ ไม่ใช่งานสิ ก็คือเป็นการซื้อหุ้นแล้วก็เอาไว้เก็งกำไรเพื่อที่จะขายนั่นเองนะครับ มีหุ้นหลายแบบนะครับ มี Bitcoin Facebook Instagram Twitter อะไรต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะ สามารถมาเล่นหุ้นได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบแนวสาย roleplay ก็มีงานอยู่เพียบเลยนะครับ อย่างเช่น งานเก็บมะม่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นงานฆ่าวัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเล่นเพียบเลยนะครับ งานมากกว่า ยี่สิบ งานเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้มีพื้นที่ให้โฆษณาด้วยนะครับ อยู่หน้าตลาดเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาบอกทุกคนในเซิร์ฟได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะโฆษณาและทุกคนในเซิร์ฟก็จะเห็นโฆษณาของเรานะครับ แค่พิมพ์ทับ เอ ดี เอส เท่านั้นนะครับ เอ ดี เอส แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่เราอยากจะโฆษณานะครับ อย่างเช่น ขายปุ๋ยอ่ะ ขายปุ๋ยนะครับ นี่ขายปุ๋ย ห้าสิบ บาทติดต่อได้เลย ติดต่อผมได้เลยอ่ะ enter นี่เลย มันก็จะมีคำว่าโฆษณาขึ้นด้านหน้านะครับ และทุกคนก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าสายฟรีนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นสายฟรีก็แค่พิมพ์ทับ ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ก็คือ Twitter นั่นเองนะครับ นี่ขายปุ๋ย ขายปุ๋ยเหมือนกัน <laughs> ขายปุ๋ย มันก็จะเป็น Twitter นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่เสียตังค์นั่นเองนะครับ ลองใช้งานดูนะสำหรับคนที่อยากจะโพสต์ให้โลกรู้อะไรประมาณนั้นนะครับ และตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่มีทางเข้าอุโมงค์สวยๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดขายต่างๆแหละนะครับ เพียบเลยนะ อันนี้ผมได้ผลไม้มาเนาะเมื่อกี้ หรือว่าได้เนื้อวัวมานะอ่ะเราขายเนื้อวัวเลยแล้วกันเนาะผมมีเนื้อวัวอยู่ก็ขายไปนะครับ แล้วก็มีแอปเปิลด้วยที่เก็บมานะ นี่เลยขายได้เลยนะครับ และก็มีท่อนซุงด้วยนะเมื่อกี้นี่เลย มีท่อนซุงที่ไปตัดไม้มานะ นี่เลย โอ้โห และสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูแล้วกันนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆเลย ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม